ก็ถือโอกาส ช่วงสอนวันแรกของมหาโทปี สองห้าหกสี่ ว่าเป็นวันเกิดของหลวงพ่อใหญ่วัดท่ามะโอ หลวงพ่อใหญ่วัดท่ามะโอเนี่ย แต่ถ้าโยมศึกษาประวัติท่านนะ ท่านไม่ได้เขียนเองเราประวัติอ่ะก็เป็นเรื่องปกติลูกศิษย์ต้อง เขียนให้อะไรให้ บาลีใหญ่เนี่ย ที่มีอยู่ในประเทศไทยได้เนี่ยเพราะหลวงพ่อใหญ่วัดท่ามะโอนะ ถ้าไม่มีท่าน ก็ไม่มีบาลีใหญ่ในประเทศไทยอ่ะ เหมือนกับพระอภิธรรมประเทศไทยเนี่ยมีได้เพราะพระภิกษุเถระชาวเมียนมาเหมือนกันนะ วิปัสสนากรรมฐานสายพองยุบก็เช่นเดียวกันนะ แต่ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่วิธีของพระภิกษุชาวพม่าเป็นวิธีตามตำราทางพระพุทธศาสนา เพียงแต่ว่า ผู้ที่นำมาเผยแพร่ในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นพระภิกษุเถระชาว พระภิกษุ ผู้มี ความรู้ความสามารถนะ พระเถระชาวเมียนมาเท่านั้นเอง แล้วก็ความจริงแล้วเนี่ย ตามหลักทางพระพุทธศาสนาเนี่ย พอเราเป็นชาวพุทธแล้วเนี่ยไม่มีเชื้อชาติแล้ว ก็เสมือนหนึ่งเราบวชเข้าไปในพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีชนชั้นวรรณะ สีเดียวกัน รูปแบบเดียวกัน เป็นชาวพุทธก็ต้องเป็นอย่างนั้นต้องไม่มีกำแพงกั้นสำหรับชาวพุทธ ต้องไม่ใช้คำว่าชาวพุทธต่างชาติ ชาวพุทธไทยความจริงไม่ต้องใช้คำนั้นใช้คำว่าชาวพุทธนี่ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะ สมสมกับ ความเป็นชาวพุทธมาก หลักที่หลวงพ่อใหญ่วัดท่ามโอท่าน ริเริ่มสอนให้ ที่วัดท่ามะโอมาโดยตลอดเนี่ย ลูกศิษย์ที่ท่านสอนให้ จบที่นั่นเนี่ยมีทั้งหมดแค่เจ็ดรุ่นนะ ลูกศิษย์บาลีใหญ่วัดท่ามะโอแท้ๆมีแค่เจ็ดรุ่นเท่านั้นนะ อย่างอาจารย์รุ่งอรุณเนี่ย ก็คือรุ่นที่หนึ่ง อาจารย์เขมานันท์เนี่ย ท่านมาสอบรุ่นที่สาม ความจริงก็รุ่นที่สองนั่นแหละ แล้วก็พระอาจารย์มหาสมรักษ์น่าจะเป็นรุ่นที่สองนะถ้าจำไม่ผิด ส่วนอาจารย์จำรูนพระอาจารย์มหาประนอมในรุ่นที่สี่ อาจารย์เจ้าคุณสมโพธิเจ้าวาดวัดหัดใหญ่กับอาตมาในรุ่นที่ห้า แล้วก็น้องชายของพระอาจารย์มหาประนอมที่เราเรียกชื่อชื่อเดิมท่านก็คือ อาจารย์ต่วน นั่นรุ่นที่หกต่อจากอาตมา แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่เจ็ด มีแค่นี้เองศิษย์ ท่ามะโอที่จบที่วัดท่ามะโอคำว่าจบที่วัดท่ามะโอแปลว่าต้องอยู่ที่นั่นนะ มันเป็นหลักสูตรของวัด คนนอกมาสอบไม่มี มีมาเรียนอยู่บ้างแต่ไม่มีมาสอบ กว่าจะสอบกันได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ แล้วก็ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ นำมาเผยแพร่ต่อเช่นอาจารย์รุ่งอรุณ ก็สอนที่นี่ด้วยที่อื่นด้วย พระอาจารย์มหาสมรักษ์ท่านก็สอน หลายๆที่เช่นกัน อาจารย์เขมานันท์สอนที่นี่ด้วยสอนที่ลำปางด้วยนะ แล้วก็อาจารย์จำรูนก็สอนที่นี่ด้วยที่อื่นด้วยเนี่ยอาตมาก็สอนที่นี่ด้วยที่อื่นด้วยเช่นกัน อาจารย์เจ้าคุณสมโภชก็ปักหลักที่หัดใหญ่เลยนะ พระอาจารย์ต่วนท่านก็ สอนหลายที่นะ แต่ท่านจะปักหลักเป็นที่ๆไป จบ รุ่นหนึ่งท่านก็จะย้าย ย้ายที่ไปสอน เพื่อให้มันมีการเรียนการสอนหลายๆที่นั่นเองวัตถุประสงค์หลักๆของท่านส่วนพระอาจารย์มหาประนอมปัจจุบันก็ เป็นเจ้าวาดวัดจากแดงก็ปักหลักที่นั่น ความจริงของอาตมาเนี่ยมันมีอีกที่หนึ่งแต่ยังไม่ได้เริ่มจริงก็คือที่พนัสนิคม เคยเตรียมการไว้แล้วนะ แล้วก็ตั้งชื่อนี่ ชื่อใหญ่โตมากเลยนะ ชื่อว่าบาลีใหญ่สายตะวันออก ใหญ่โตมากเลย <laughs> ตั้งชื่อไว้แล้วก็จะทำให้ได้จะทำให้ได้ไม่ไม่ไม่ได้ละทิ้งนะ แล้วก็จะสอนแค่สามวิชาหลักเพื่อเป็นพื้นฐาน ก็คือไวยากรณ์บาลีวินัยอภิธรรม สอนสามวิชาพอ ชื่อแค่สามวิชาแต่รายละเอียดเนี่ย จะลง เยอะๆละเอียดละเอียดนะ ถ้าไม่มีพระเณรไปเรียนที่วัดที่อาตมาดูแลอยู่ ก็จะสอน ทางออนไลน์โดยใช้ชื่อวัดนั้น คืออย่างไรมันจะต้องมีการ การเรียนการสอนนะ ชื่อเนี่ยอาตมาก็ตั้งเอง ชื่อวัดเนี่ย มีท่านหนึ่งถามว่าวัดชื่อว่าอะไร อาตมาบอกว่าชื่อว่าวัดมหาปิฎกธรรมาราม ท่านบอกว่าโอ้ชื่อดีมาก ชื่อ ชื่อ ตั้งชื่อได้ดีมากอะนะ เป็น พระประโยคเก้าเหมือนกัน เพิ่งเจอกันในงานเมื่อเร็วๆนี้แหละ นั่งคุยกันไปคุยมา เผอิญว่าท่านเป็นคนชลบุรีด้วย แล้วก็ญาติท่านก็อยู่แถวพนัสนิคมด้วย ถ้าเป็นคนที่ รักการศึกษารักปริยัติศาสนาเนี่ย พอได้ยินได้ฟังก็จะ เข้าใจได้ง่าย ความจริงบาลีเนี่ยไม่มีใหญ่ไม่มีเล็กนะ ถ้าพูดเป็นทางการก็คือมี มีฉบับพิสดารกับฉบับสังเขปเท่านั้นเอง ฉบับสังเขปก็คือฉบับที่ย่อมาจากฉบับพิสดาร ที่เราเรียนกันทุกวันนี้เนี่ย นะ เริ่มจากฉบับสังเขป โดยอาจารย์จำรูญธรรมดาเป็นเป็นผู้ เป็นผู้จัดการเรื่องหลักสูตร พอเทอมสองเทอมสามเทอมสี่เป็นต้นไปเนี่ย เราจะค่อยๆ เรียนฉบับพิสดาร ก็คือเอาปทรูปสิทธิ เอาคัมภีร์สุโภตาลังการะวิธานปฏิปีกาฉันโทปกรณ์ มาเรียนกันไปเรื่อยๆ จะไปเรียนไปสอนเหมือนสมัยที่อาตมาศึกษากันที่วัดท่ามะโอไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วทำอย่างนั้นเนี่ย อาจจะมีแค่การเรียนการสอน แต่ว่าการสอบเนี่ยคงยาก เพราะว่ามันต้องใช้ความจำ เผลอๆเนี่ยอาจจะไม่มีใครเรียนก็ได้ ก็เลยต้องปรับรูปแบบใหม่ ให้ มีการเรียนรู้แบบพื้นฐานผ่านภาษาไทยแบบนี้ไปก่อน สักระยะหนึ่งเนี่ยพอเรามีพื้นฐานมีข้อมูล ซึ่งเรานำมาจากภาษาบาลีนั่นแหละ อาจารย์จำรูญนำมาจากภาษาบาลีนั่นแหละ มาแปลเป็นภาษาไทย ปูพื้นฐานพวกเรา พอเราพอมีพื้นฐานแล้ว พอไปเรียนบาลีจริง หมายถึงว่าไวยากรณ์ฉบับภาษาบาลีจริงเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้น เพราะนู่นก็รู้นี่ก็ เคยได้ยินได้ฟังมา มันก็จะง่าย สรุปแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ย เรา เริ่มตั้งแต่ ให้นักศึกษาที่มาเรียนเนี่ย เข้าใจเป็นภาคภาษาไทย เป็นพื้นฐานไว้ก่อน แล้วค่อยปรับ ก็คือพาพวกเราเนี่ยลงไปยัง มหาสมุทร ใหญ่ไปไหมมหาสมุทร มหาสมุทรแห่งไวยากรณ์บาลี นะโดยตำรา บาลี มันต้องค่อยๆไปอย่างนั้น เปรียบเสมือนคนว่ายน้ำ ต้องว่ายเออ <laughs> ต้องว่าย ต้องว่ายจากน้ำที่
เอ้ย
ตื้น บ่อแคบบ่อเล็ก สระแคบสระเล็กไปก่อน พอมั่นใจตนเองว่า สามารถว่ายน้ำลึกได้ บ่อใหญ่สระใหญ่ ถึงขั้นแม่น้ำมหาสมุทรอะไรได้เนี่ย ก็ค่อยว่ากันไปประมาณนั้นนะเราใช้หลักการแบบนั้น แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนักศึกษาต้องต้อง ต้องทบทวนนะทบทวน ทบทวนบทเรียนนะไม่ไม่ต้องทบทวนตนเองหรอกทบทวนบทเรียนนะ <laughs> ทบทวนบทเรียนก็ถือว่าทบทวนตนเองไปในตัวแล้วนะ เอากลับมา